ก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องเด็กชายอนิรุทธเกตพงศ์วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม GTR อาร์ สามสิบห้า นะครับ ไม่เรียก GTR อาร์ สามสิบห้า ก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเพิ่งโหลดมานะครับ แล้วก็เพิ่งแต่งมานิดเดียว แค่เปลี่ยนสีนี่แหละ ก็เปลี่ยนจะจบ เดี๋ยวเราลองไปขับดูกันนะนะนะทุกคน ว่ามันจะเป็นขนาดไหน เพิ่งเข้ามาเลย อุ้ยควันดำด้วย ให้ทุกคนดูนะ มันดิฟได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้ได้ดิฟได้อยู่นะ แต่มันดิฟไม่ค่อยได้ มีในตัดด้วย ที่มันขึ้นเลขสิบนี่มันคืออะไรเนี่ย อ๋อได้สิบเอ็ดเอง เฮ้ยกดผิด เอาเว้ย เดี๋ยวเมื่อกี้กดผิดนะ เดี๋ยวออกยังไงวะเนี่ย เอ้ากดผิดแย่แล้ว เดี๋ยวเข้าใหม่ เดี๋ยวเข้าใหม่นะทุกคนไปเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวไปข้างหลังกัน ที่ผมนัดไว้ใน TikTok นะครับ แต่ มันเลยมาแล้วไงตอนเย็น โอ้ยโคตรเท่เลยทุกคน โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวดิตรงนี้ให้ดูหน่อยนะ เฮ้ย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  อุ้ยสี่ร้อยแล้ว อะไรอยู่เนี่ย อะไรวะเนี่ย เล่นไม่เป็นเลยทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวขอดูควันหน่อย ปรับมุมกล้องนะทุกคน ไปเลยไปเลยเอ้ย นี่ ขนาดคาร์บากิ้งยังเล่นเป็นเลยแต่ลบไปแล้ว โอ้ ดีไปเลย อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลองไปอีกเกมหนึ่งกันทุกคนก็เป็น GTR เหมือนเดิมนี่แหละ นี่อันนี้เลย ไม่รู้ว่ามันจะเสียงดังหรือเปล่า เดี๋ยว นี่ GTR ผมเพิ่งแต่งมาเลย เดี๋ยวลองขับดู ไปกันทุกคน เฮ้ย โอ้โหโคตรโอ้โหโอ้โห อืมเฮ้ย เดี๋ยวลองไปขับที่ยาวๆกันดีกว่า เล่นไม่เป็นเลยไม่รู้ว่ามีที่ยาวๆหรือเปล่า มันเหมือนยกหน้าเลยทุกคน เหินได้เปล่าเหินได้เปล่าเหินไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโหลดเกมแรมโบมา เดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆดู แต่ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ดูไม่มีใครดู เงี้ยเงี้ยเฮ้ยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปเอาไปเล่นด่านนั้นดีกว่า อะไรวะเนี่ย เอา ไปเดียว แป๊บเดียวนะทุกคนมันอันนี้แล้ว อยากขับ อาร์ สามสี่ แป๊บเดียว นะครับไปตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยมันดี โอ้โห ตรงนี้ภาพโคตรสวย ผมจะได้ว่าแบบนี้มันเล่นคู่นั้นได้นี่ คู่มอเตอร์ไซค์ แต่มันลงรถไม่ได้ เพราะมันผิด มันไม่ใช่เกมนี้ ไป งั้นงั้นไปเลย
อะไรมันขึ้นบอกมันไม่ได้
เดี๋ยวไปที่ขวาเด็กกระโปรงขับแล้ว ก็เป็นไงกันบ้างนะครับที่ได้รับ รับชมคลิปสนุกๆของผม และวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่วันหน้า โอครับ บ๊ายบาย